สวัสดีครับชลบุรี Accessory มาพบกับท่านอีกแล้ววันนี้ มีตัวชิปปลดล็อกเกียร์ มาให้ดูเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งนะครับแล้วก็ว่า ด้านในของมัน มีอะไรบ้าง มีฝาครอบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมี ตัวกด เป็นแท่งยาวๆ สังเกตว่า ความยาวมันจะ ไม่เท่ากันนะครับ คือตัวยาวเนี่ยคือหมายถึงว่า New Fortuner นะครับตัวแรกจนถึง Legender 2020 ยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ก็สิ่งที่ได้มาในแพ็กเกจ จะมีอยู่3ชิ้นนะครับ ชิ้นสั้นนะครับ สำหรับ Revo ครับ Revo นำไปใส่ ส่วนตัวชิ้นยาว สำหรับ New Fortuner นะครับ ทีนี้ผมมาให้ดูว่ามันใส่ยังไง ก็คือ เราจะเสียบมันจากด้านหลังเข้าไปนะครับ ก็คือ เวลาเราไปจอดรถตามห้าง หรือว่าไปจอดที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นที่ซ้อนคันเนี่ยจอดรถซ้อนคันเนี่ยคัน ในไม่สามารถออกได้เนี่ย เราจะต้องคันที่จอดซ้อนน่ะสมมุติว่าคันเราไปจอดซ้อนเราคือเราจะต้อง ทำให้รถเราเป็นเกียร์ว่าง แต่ปรากฏว่า ในระบบรถเราน่ะ มันไม่สามารถเป็นเกียร์ว่างได้เลยก็คือจะต้อง ถอดกุญแจ นะครับ มีกุญแจแบบนี้ คือเราจะต้องถอด ตัวกุญแจแบบนี้ แล้วก็ไปเสียบที่ปุ่มชิปเกียร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือจะทำให้เราไม่ต้อง เสียเวลามาถอด เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ก็ เมื่อเราเสียบไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำให้รถเราเข็นได้เลื่อนได้นะครับจะได้ไม่เป็นปัญหากับรถคันอื่นที่จอดอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดู วิธีการใส่นะครับครับทีนี้เรามาดูวิธีการใส่กันนะครับก็คือ ก่อนอื่นเราจะต้องมีไขควง นะครับปากแบนเล็กๆประมาณนี้นะครับมองเห็นไหม โฟกัสไม่ได้ ประมาณเล็กประมาณแบบนี้นะครับ เพื่อที่ เราจะไปงัดตัวเดิมออก นะครับ ไม่ยากครับก็ แหย่เข้าไป แล้วก็งัด ของเรา นะครับ เราก็เสียบตัวนี้ไว้เข้าไป นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไป เสียบแทนที่ อันเดิมได้เลยครับ ถ้าเราไม่กดมันก็จะเด้งออกมาอยู่ในแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดลงไปเราก็เลื่อนคันเกียร์ได้เลย ก็ทำให้คนอื่นมาเข็นรถเราได้นะครับ ไม่ขวางไม่บังทางใครนะครับ ก็แก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่า จะไม่ต้องดึงกุญแจออกมาแล้วก็คอยเสียบเข้าไปนะครับ